เอาละครับ ก็วันนี้จะมาขอตอบคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ก็คืออยากถามมาเกี่ยวกับเรื่องของรถ Super-II นะ ได้ นะครับ รถ Super-II เนี่ย มันแต่งยังไงบ้าง ของผมก็คือที่ผมจะใช้นะฮะ ก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวโล9มิลนะครับ พูดถึงเรื่อง roller กันก่อนเลยนะ ก็จะมี roller 9มิลฮะ แล้วก็มี roller ขนาดเล็กประมาณ เท่าไหร่วะ 7 มิลมั้ง 7 มิลหรือ 6 มิลเนี่ยแหละ นะ อันนี้อีกอันนึง แล้วก็เป็นตัวค้ำรางนะครับ ค้ำรางใช้สีดำ2อันนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ ตรงนี้ฮะ ก็จะมีตุ้มน้ำหนักนิดหน่อย นะ แต่งแบบนี้ใช้ตุ้มน้ำหนักนิดนึงครับ ตรงด้านหน้านะ ใช้ฟูลี่นะครับ ไม้ฟูลี่นะ เพราะว่ามันจะรับกับซีรีส์ของพวกตระกูล Let's and Go นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นไม้ไอติมธรรมดานะฮะ FRP ธรรมดา แล้วก็ติดเบรก 2 มิลฮะ แล้วก็ไดอันนี้ไว้นะฮะ ตะไบ เบรกไว้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวปีกนะฮะ ตัวปีกผมใช้ตัวเลโทครับผม แล้วก็ปีกเลโทนะ ผมเอามาจากกล่องไอเบิร์กไกเซอร์ของซูเปอร์วันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ไอเป็นในตัว part เสริม ที่เอามาไว้เชื่อมไม้ FRP นั่นเอง นะครับ ผมเอามาใช้ตรงนี้เพราะว่า ผมเอามาทำให้มันเกาะกับขอบโครงครับผม เกาะกับขอบโครง เพราะว่าใช้เวลาติดกับ body ของ Big Spider นะ Big Spider เนี่ย มันก็จะมีไอตัวไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกันล้ออ่ะ ตัวกันบางด้านข้างอ่ะ ตัวกันล้อด้านข้างอ่ะครับ แต่ผมถอดออกนะ และไอ้ไม้ตัวนี้มันก็จะไปค้ำพอดี นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะปรับระดับได้ และอย่างหนึ่งพอเวลามันเอาออก มันก็เลื่อนได้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยเลื่อนได้เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็มันเอาไว้แบบว่ากันแขวนนั่นเอง มันเอาไว้กันแขวนนะครับ แล้วก็โดยใช้น้ำหนักของตัวรถเป็นตัว ถ่วงเอา แล้วก็ใช้ตุ้มครับ อันนี้ใช้ตุ้มกลม ตุ้มกลมธรรมดาเนี่ย2อัน ตุ้มกลมธรรมดาเนี่ย2อันนะฮะ ตุ้มกลมอย่างเงี้ย2อัน แล้วก็ แม็กใช้ wide spoke ครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น wide spoke เป็นคาร์บอนธรรมดาแล้ว นะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเจาะ เพราะถ้าเจาะมันก็จะอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนที่เจาะเนี่ยก็คือยางมันหลวม เอ้ยแม็กมันหลวม ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ แล้วก็เป็นตัวท่อยางหุ้มนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมใช้ตัวคาร์บอนของทามิยา25 ปีนะฮะ ทามิยาไทย 25 ปี แล้วก็ใช้ตัวตุ้ม AR กับแผ่นเบรกนะครับ ตุ้ม AR กับแผ่นเบรก ตุ้ม AR 2 อัน นะฮะ แล้วก็ roller ใช้ ใบแบบนี้นะฮะ โล19 4ตัวนะครับ ตามนี้แล้วก็ body จริงๆอ่ะตัวต้นแบบอ่ะโครงตัวเนี้ยคือมันก็คือโซนิกแหละโครงคาร์บอน แต่ว่าผมเปลี่ยนฮะเพราะว่า ผมมีอีกคันก็คือเจ้าแมงมุมเนี้ยแหละแล้วผมชอบไอ้ตัวที่เป็น Easy Lock Easy Clip ข้างในนะครับตัวสำหรับไว้เปลี่ยนมอเตอร์อะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่เลยซะเลย แล้วทำออกมาแล้วออกโซนดำๆแดงๆมันสวย นะฮะ ตามนี้ครับแต่ง Super-II จริงๆแต่งไม่ยากนะ แต่งไม่ยากแต่งไม่ยาก แต่งไม่ยาก อาจจะติดเบรกอุบาทไปนิดนึงส่วนยางผมใช้ super hard นะครับยางเป็น super hard Tamiya super hard เนี่ยนะฮะธรรมดาทั่วไป นะครับ หมดไปกับคันนี้เท่าไหร่เหรอ ก็ ประมาณ 3,000 มั้งครับ 2-3,000 ประมาณนั้น ประมาณ 3,000 สำหรับแต่ง standard นะแบบนี้คือสำหรับแต่ง standard นะครับส่วนแต่งตัวอื่นแต่ง J อะไรเงี้ย J ผมยังกำลังพัฒนาฝีมืออยู่นะตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าอนาคตผมว่าผมแต่งได้ นะ แน่นอนฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ความสูงจากพื้นอะไรต่างๆถือว่าโอเคเลยล่ะ นะครับ เอาละฮะตามนี้ครับผมแต่แล้วก็ยังไงถ้าสนใจอยากให้ผมแต่งโครงไหนเพิ่มเติมก็บอกกันแนะนำกันมาได้นะครับแล้วตอนนี้มันกำลังมีโปรเจกต์อยู่ อีกสักตัว2ตัวอยู่นะฮะที่ทำอยู่ นะเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ